คืนนี้หรอก เอา แขนสอดแขนเข้ามาสอดแขนเข้ามา เว้ย เอซี่ครับ สวัสดีครับผมยินดีสารบ้านน้อยครับ เช้านี้มื้อนี้สิพาสามทหารเสือไปฉีดยารอบสองครับวัคซีนรอบสองหมอนัดมื้อนี้ครับก็เลยสิ พากันไปพร้อมสามทหารเสือ พร้อมมีตู้ครับมื้อนี้
โอ้
เอาเว้ย ไปได้คนดีใจบ่คนสิได้ไปเมี่ยงไปย้ำเข้าไปในไป
จังซั่น จ้าสวัสดีจ้าสิพาสามทหารเสือไปอั่น
เอาไปเบิ่งอันลูกสาวหลานเนี่ย
ฉีดยาพี่น้อง
ไปเข้าไปเดี๋ยวนุ่งเสียของหมูมันมาเข้ามาในลูกมาเอาพี่เข้ามาพี่ เอาหมู โอ้ยบอกหมูของมันเว้ยเอาลูกเอาดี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  เฮ้ยละเอายกแขนขึ้นสอดแขนก่อนสอดแขนก่อนแขน สอดแขนนี่เด้อเออนั่นเอ้ย
มันอ้วนว่า เนาะนุ่มเย็นอ้วนได้ใส่เสียหยังเอานั่น
มา เอา ไม่จะนวดท่านี่เลยที เอ
นอนไหนใส่นอน้ไหนใส่เสีย
ย
มันขายาวกว่าหมู่บ่นุ่มเย็น
มันตัวอ้วนมันนุ่งยาก
อ๋อมันตัวอ้วน
สอดแขนลุกขึ้นนี่นี่
ลุกขึ้นให้พี่น้องเบิ่งได้มันนุ่งแล้ว
เออ นุ่งเสียงงามไหม
หลงเสียกันบ่ล่ะนั่น
บ่หลงก็บ่ยังดอก
ฮะ ใส่เสียแล้ว
เอา แน่นอื่นตื้น
ฉีดยาสิบ่ได้แก้เสียออกเลย
โอ้ยรอกักแข็งเงื้อป้าดบักหลาคือรอกักแท้สูเอาลูกมันเอาลูก
หันมาให้พี่น้องเบิ่งได้แม่นุ่งเสียแล้ว
นุ่งให้
น้ำเย็น
เตรียมอึ้งตึง
อ้วนก็โม
เอาป้าทั่ว
อ๋อปัญญารุ่นผูกไว้
เอาเดี๋ยวผูกไว้ก่อน
เดี๋ยวไป
เพราะว่าผูกบ่ได้อันนั้นสิให้กาแฟอยู่ในหัน
บ่ พอไปน้ำทางเพิ่นเกิดเพิ่นพ่อเพื่อนพ่อหยังเพิ่น
เออไปหมดก้อนพี่พ่อเปลี่ยนไรดิ
เพื่อนในตลาดบ่ต้องจอดเด้อเขาฮอดในตลาดไปรุ่น เดี๋ยวสิพ่ออันเพื่อนในตลาดสิเฮากัน
ไปปุ่นไปเบิ่งลูกสาวข่อยเนี่ยปุ่น
อันเฮาอันแตกจนพี่น้องเอ้ยเขาฮอดเวียง <laughs> สามตัว
เดี๋ยวพี่นั่งกันหน้าปุ่นหรือมานั่งหลัง
กาแฟ ไปอยู่ในกรงพุ่นนี่ล่ะไปยามพอขับรถมาเชียงมันนั่นบ่ถนัด ไปลูกไป
น้ำนั่นไปอันเบียดเท่านี้ดีเด้
บ่ อันน่ะมาเบียดพออยู่ไปนั่งนอนอยู่ข้างหลังยามนั้นจังมานั่งนำพอเด้อ ไปข้างหลังนำหมู่ไป อันเดียว อยากนั่งนำพอเด้พี่น้องกาแฟ บ่อยากไปนั่งข้างหลัง
ได้ล่ะ
นั่นบ่อยากออกมาสำเร็จไปรุ่น
โอ้ย
<laughs> เอาออกว่าอยากออกเถอะเด้
ไป
ไปออกไปนั่งข้างหลัง
อีอ้วนตัวนี้สู อีอ้วนนี่พอตัวนี้สู เอามา
สองพี่น้อง
ไปอ้วนก็ไปอ้วนไปเอาก็ไปอ้วนไป เอาไปลูกไป
หยอกกัน
ก็ไปลูกไป
ไปบ่อยากเข้าเด้กาแฟ
ไม่เข้าไปได้ดิ ไปลูกไปค่อยเข้าไป
ไปเข้าไปให้นี่เขา
น่ะ
กันเอาไปนั่งข้างหน้าไปเบียดพ่อขับรถยาก
ไปนั่งแง่เฮานั่นนะ
ขับรถยาก
ไปเบียดเกียร์ไหม
ทางนี้ในกรงไหนหลายจังสบาย
อ๋อเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ไป
ไปพี่น้องพากาแฟไปฉีดยาวัคซีนอีกงวดสองก่อนจ้ะจังสิครบผู้เข็มนี่ก็ครบแม่นว่าไฟรุ่น
แม่นเข็มนี่ครบกับพุละปีหน้าพุละจังอีกเทียนึง
นะ
อยู่หันละอยู่หันละลูก
หันลาเอวอยากไปนะพอ
บ่ต้องนั่งนานดอกนะ
จ้ะพี่น้อง ในตู้พาสามทหารเสียไป ฉีดยาก่อนจ้ะ ฉีดยาหมอนัดมื้อนี้ นี่กาแฟอยู่ในกรงนั่งอยู่หันไรนะ ในกรงอยากไปนั่งน้ำพอกาแฟ พอหังขับรถพัฒนาเป็นเที่ยวไปหมุนขาพออยู่ในหนารถเพิ่นกันพอก็เลยเอาใส่กรงไว้ จังไข อยู่ดีๆอยู่ดีๆคนอยู่ดีๆ แต่พี่น้องมันไปฮอดถนนดำแล้วเด้อจ้ะ ไปฉีด เส้นทางว่าปี101จ้ะ พี่น้องบักนมเย็นมันอยู่ซื่อๆเด้จ้ะ บักโคนมันแปลกทาง แปลกมองพุ่นแล้วซ่องอันซ่องนี่ มันเสียงรถบ่ได้พุ่นโผล่ขึ้น บ่อยู่ซื่อๆคน นี่นมเย็นนั่งเจ้ย เย็น ดีใจเลยไปเมี่ยงสินมเย็นเด้โอ้ยบักลาดีใจ ดีใจได้ไปเมี่ยงแหมนมเย็นแหม นั่งเฉยเลยบ่จริงเลยนมเย็น นมเย็นเป็นหมาขี้ย่านสิกินหยังมันก็ย่านแต่ได้ยินเสียงมาโลกโตกเกกบ่ได้ กาแฟหน่อยเพิ่นอยู่ในกรงจ้ะ อันอยู่น้ำพอเพิ่นไปหมุนขาพอขับรถบ่ถนัด แล้วหาพอซองหาพอเพิ่น ถ้า เขาไปฉีดยาจ้ะ ได้พาแว่อันซื้ออันขนมให้เขา คือเด็กน้อยล่ะจ้ะเลี้ยงแล้วก็ได้ฮัก แม่น
ต้องดูแลเขา
เลยแรกเขา
กินหัวอาหารติให้กินหยังล่ะ
กินอันหัวอาหารก็กินข้าวก็กิน หัวอาหารอันแฟนคลับเพิ่นก็ซื้อมาให้เรื่อยจ้ะ ตาม คุณอันนรพรอยู่อัน ประเทศอัน
เพิ่นให้เลี้ยงไว้ท่าจะติข้างไหนข้างหลังเนี่ย
เยอรมันแมนแมนบ่เพิ่นฮักแหมเพิ่นเห็นแล้วเพิ่นฮักเพิ่นก็เลยซื้อหัวอาหารมาให้เทื่อละ3 ถุง 4 ถุงจ้ะ
โอ้ใส่เสีย
โอ้
อันนี้เสียการบริษัท FC เพิ่นซื้อมาให้จ้ะ
เลี้ยงต้นไปไม่เจ้าเลี้ยงต้นไป
โดนแล้วจ้ะจะโดนแล้วโดนจะปีแล้ว เพิ่นเดียโตนเพิ่นเห็น มันหาหนูดีจ้ะก็เลยนี่ล่ะ มันก็เอาเสือมาให้บริษัท FC แล้วก็คุณนรพรอยู่ประเทศอัน นอกเพิ่นก็ ซื้ออาหารมาให้จ้ะ เอาฮอดในเมียงแล้วเด้อพี่น้องบัด ฮอดที่ว่าการ เพื่อว่าปีประทุมแล้ว ติดไฟแดงคนนั่งดีๆคนติดไฟแดงอยู่ ใจเย็นๆบักนาฮ้อนบ่ อดเอาเด้อใกล้สิฮ้อนแล้วได้ฉีดยาแล้ว เดี๋ยวก็ใกล้สิได้ฉีดยาแล้วเด้อน้ำเย็นนั่งดีๆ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 อย่าติงลูกเขาในเมี่ยงเราเด้รถไหล รถไหลเขาในเมี่ยงแล้ว นั่งดีๆแค่หน่อยจ้ะ แค่หน่อยไม่ตรง
มาหอดแล้วเออเย็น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 หอดแล้วเป็นไงกาแฟ
ขนมเพิ่น
ขนมซื้อไม่กิน
แล้วนั่นจะกินฉีดยากัน
มึงกาแฟกันมึงกาแฟ กาแฟเป็นไง กาแฟ กาแฟตื่นรถดีล่ะโอ้ยบ้านนอกเขากรุงกักแต่น้อลูกเอ้ย นอนมาสนใจเลยเครียดเครียด
เครียดเครียด เครียดให้พอ
เครียดเดี๋ยวพอมาหันหลังใส่เลยว่ะ
เครียดให้พอ
โอ้ยขากไหล
เครียด
ใจเย็นเด้อเปล่าเดี๋ยวพอไปบอกหมอกันไปยื่นบัตรก่อน ถ่ายอยู่นี่แล้วก็เดี๋ยว ถ่าก่อนถ่าก่อน ยาเรียบร้อยแล้วครับนี่ เอ้ยคนมาเก่งคือหมู นั่นเห็นบ่เห็นบ่หมูน้องเขามาเห็นบ่ตัวเล็กเขายังมาเลยนั่น เห็นบ่นั่นตัวเล็กเขายังมาเลยนั่นเห็นบ่ นั่นเห็นบ่นี่น้อยนั่น เจ้าของเป็นเบ้าเลยย่านอยู่ย่านเข็ม คุณ ไปกาแฟเขียดเดี๋ยวพอ
เอ๊ะกลับบ้านแล้วนะ
เดี๋ยวไปหากาแฟกัน มาหากาแฟ กาแฟเชียเดี๋ยวพอหันหลังปืนเลื่อนบนบ่ได้นั่งนาเก็บบ่ลูก เออ ไปพี่น้องกลับบ้านเนาะวันนี้
ไป กลับบ้านพี่น้องไปขอบคุณคุณหมอหลายๆเด้อ
เดี๋ยวไปเบิ่งตัวนี้หน่อยก่อนค่ะเดี๋ยว ผมมาฉีดยาบ่ครับนี่
ครับฉีดวัคซีน
โอ้ฉีดวัคซีน เขาเป็นหุ่นเดียวกันบ่ครับสองตัวนี่
ครับคอกแล้วกัน
โอ้ของเดียวกัน เขาได้อีกเดือนแล้วครับ
ได้ออกเดือนใดเลยได้ประมาณ5-6 เดือนเลย
5-6 เดือนนี่ติ โอ้เขาเคยมาไปครับนี่
ออกเขาพรรษามันออกเขาพรรษา
โอ้ครับ
มันเกิดเขาพรรษาด้วยนะ
โอ้เพิ่นย่านเพิ่นสั่น
ย่านตะนซานมุด
สั่น
ใจพอรถมาบ่ป่าก็จริงบ่ขึ้น
สั่นติตัวเถิกตัวแม่นี่
นี่ตัวแม่ครับ
โอ้ กำลังเป็นตาหักพี่น้อง ไปกลับมาครับ
ไปพี่น้องกลับบ้าน หมาฉีดยาแล้วยานมันแดดก็เลยเฝ้าจ้า กาแฟ นมโคนนมเย็นกลับบ้านเสาบักลาจ้า ฉีดยาแล้ว อยู่ดีไม่แห้งแล้ววันนี้กลับบ้านเฮาเนาะ ใกล้สิออกเมี่ยงแล้วพี่น้อง นี่ เลี้ยวซ้ายนี่ก็ไปอันร้อยเอ็ดจ้า เลี้ยวซ้ายไฟแดงนี่ก็ เป็นทาง นี่ล่ะจ้า เลี้ยวซ้ายไปร้อยเอ็ดเด้อจ้าเนี่ย ผู้ใดมาว่าปีสิไปร้อยเอ็ดมาเส้นพญารุ่นนี่เด้อ ตรงไปร้อยเอ็ดเลยจ้าเนี่ย นั่งดีๆบักลาสิออกบ้านเฮาแล้วไปบ้านเฮาแล้วบัดนี้ บ้านเฮาแล้วพี่น้องบัดนี้ ฮอดบ้านแล้วน้ำเย็นสิฮอดบ้านแล้ว เย็นฮ้อนถ้าได้ผู้ฉีดยาเราพี่น้องฮอดบ้านเฮาแล้ว ร้อยเอ็ดเด้อจ้า นี่เลี้ยวบ้านดงน้อยเฮา บ้านดงน้อยเฮาอยู่ทางติดทาง ดำ เลี้ยวเข้ามาหมองเฮียนย่ำพ่อปู่ข้างวัดแล้วก็ มาฮอดแยกสี่แยกแรกเด้อจ้า สี่แยกแรกแล้วก็เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายนี่ไปคือเสาไฟไปอิสานบ้านดงน้อยแล้วก็เลี้ยวซ้ายแล้วก็ตรงลงเถียงนาอิสานบ้านดงน้อยเฮาเลยเด้อจ้าผู้ใดสิมา นั่งดีๆบัดนี้ ออกไปตรงหน้าแล้ว นะ ดีใจบ่บัดนี้มาฮอดบ้านแล้วครับน้ำเย็น ดีใจบ่ ฮอดบ้านแล้ว
ไก่หอดหน้าแล้วพี่น้อง ห้อมแล้วห้อมแล้วจอแล้ว หลังเสาไฟนี่แหละครับที่มีป้าย YouTube แล้วก็เลี้ยวขวาเด้อพี่น้อง มาหน้าแล้วครับ แต่งัวหมูยืนเท่แล่อยู่นี่ ฮอดแล้ว ฮอดแล้วฮอดแล้วโอ้เดี๋ยว โอ้ยแต่ผู้ใจฮ้อนเว้ย โคนน้ำเย็น กาแฟเฮ้ยเครียดหลายเครียดหลาย พาไปยังน้อนี่น้อหายังน้อ
ไปหาหมอจ้า
ครับ
ชวนเปาปุ๋ยไปอันขุดอีปอม
โอ้ เอาแก้แก้เนี่ยแก้เนี่ย
มามามา
กาแฟก็เครียดเพราะกาแฟเนี่ยนี่ว่าพอไปนั่งหน้าน้ำ เออเยื่อนก่อน โอ้ยแต่ผู้ให้เว้ยเงือ แต่ผู้ให้เว้ย กาแฟออกมาก้อนมูเลยเว้ยเป็นนี่หลาไปฉีดยาเฮ้ยเจ็บหลายเจ็บหลายเจ็บหลายทีลูก
เดี๋ยวมันออกเพราะท่านใดเอา
เอา ดีใจหลายดีใจหลายหมอหน้าแล้วโอ้ลงมาเหี่ยว ไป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  โอ้กาแฟไปซ้อมูติ ซ้อว่าดิฉีดยาติลูกมึงเกลียดว่าบ่ดีนั่งหนาบ่นี่ พอเอินใส่แล้วหันหลังปืนลื่นใส่ไหมมาลูกไหมบ่เกลียดดอกไป ไปไอ้ไผบ่อยู่เนาะไอ้ไผบ่อยู่เลยบ่ได้นั่งหน้านำ
ไปโรงเรียน
ไป เฮ้ยเจ้ามีพ่อหยังบุเหรอเฮ้ยเจ้ามีหยังแล้วนี่ เฮ้ย
เหยียดแห้ง
เกลียดแห้งเกลียดแห้ง
สวัสดีครับพี่รุ่น
ครับสวัสดีครับ โอ้แม่งเด้เนาะว่ารถส่งเคอรี่บ่ซั่นเด้
เอาของมาฝากครับ
ครับโอ้ขอบคุณหลายๆครับ
ว่าจะมาหลายรอบแล้วไม่มาช่วงนี้ไปนอกไม่ได้
โอ้ แม่นรถแล่นส่งเคอรี่บ่ครับหรือ
นี่
รถอันบรรทุกเฮาธรรมดา
รถบรรทุกธรรมดาครับวิ่งส่งของทั่วประเทศ
อ๋อ อ๋อครับ
วิ่งบริษัทอยู่
ครับเอาหาหม่องนั่งหม่องเซากันเด้อ
โอ้
พอดีไปอ่านผ้าเด็กน้อยสามทหารเสือไปฉีดยามาเบิ่งหันนี่ซิเด้
นะ
ครับ มาจากไสเนาะครับนี่อยู่
อยู่กรุงเทพครับผมตอนนี้มาจากหนองคายเข้ามุกดาหารก็เลยเรื่อยๆมานี่เลย
กรุงเทพ โอ้แวะไปเรียนน้ำพยรุ่นกันนะว่าเตี้ย
เออ
ครับเดี๋ยวหาหม่องนั่งหม่องซ้อกันเด้อเดี๋ยวอั่นเบ้าปุ๋ยกำลัง เบรกหญ้าทุ่นๆอยู่พุ่นเบ้าปุ๋ย
เราสี่สาวอันตรายไม่เห็นเลยอยากก็เจอสี่สาวอันตรายจริง
โอ้ พูนบ่เดี๋ยวเบิ่งอยู่ไกลๆพุ่นล่ะครับแม่นนั่นว่างั้นเพิ่นก็มานี่เด้ ว่างั้นนี่ก็มานี่แหละครับ เดี๋ยวจังหน่อยก็ออกมาแล้วครับ เดี๋ยวหาน้ำหาทางมาก่อน
ตีจังซี่ละ
เอาช่วง
อ๋อครับ
FC ครับกับของฝากของตอนก็คือ สติ๊กเกอร์อีสานบ้านน้อยครับ
อ๋อ
เพื่อไปติดรถอยู่บ้านเนาะ
ของฝากของตอนเล็กๆน้อยๆจ้ะ
โอ้ ขอบคุณครับ
ครับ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 
ขอบคุณครับ
จ้า
สวัสดีครับ
เดี๋ยวไปก่อน
นั่นครับขอบคุณเลย
เจอเดี๋ยวนี้เจอสาวหนึ่งแล้วเดี๋ยวตามสาว
โอ้สามสาวอ่อนคุณจิโป้มญี่ปุ่นครับ อันนี้ก็เดินทางปลอดภัยครับคอยไปคอยมา เอามีตัวจับยับรถจังน้อยห้องเถอะ
เดี๋ยวกัน
ไปน้ำเย็นก็ไป กาแฟมาส่ง เฮ้ยกาแฟมาส่ง
เดี๋ยวท่านแก
ไปลูกไปเสียท่านแก่อยู่ ไปลูกไป เดินทางปลอดภัยเด้อครับแม่กาแฟ ปลอดภัยได้อจ้าหาถอย
ยังว่าจะเปลี่ยน มาเลย
เที่ยวหน้าเอาพันแก้วมังกรมาให้ปลูก
ครับ ฮะ
งั้นไปก่อนครับเจรุ่นครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับเดินทางปลอดภัยครับ ไป โด กาแฟว่าท่านเดียวแก้หัวเสียไหม เย้ น้ำเย็นน่ะดีใจไหล ไป
ผู้นี้ก็จำได้แล้ว
อ้าว
หลง
เราเคยโทรมาหาเจ้าอยู่ตัวมีตัว
แม่นอยู่สิงห์บุรีเฮ็ดหยังนี่น่ะ
แม่นเราเป็นคนสิงห์บุรี
เพิ่นโทรมาอันที่ว่าเสีย
แต่ว่า เราไปเป็นเคยอยู่ สิงห์บุรีเราเป็นคนโคราช
นั่นนะ
บัก หน่อยหนาไง
โอ้ขอบคุณหลายๆเด้อ
โอ้ยเดี๋ยวจะกินบ่เนาะนั่นบักอันซี่อันสองหนุ่มนี่เนาะสองเขานี่เนาะก็เบ้าปุ๋ยเขาไปรุ่นนี่เพิ่นว่า FC อันซี่สาวอันตรายพะนะ
นี่เพิ่นเอาฝากเด้อ
บักหน่อยหนานี่
มาฝากที่สาวอันตราย
ฮะเราบอกหยอกเมตู้ไปสละไปกินน้ำกัน
ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆเด้อโอ้
คนละ ที่
อันพยรุ่นเป็นแต่อยากมีเบี้ยมาปลูกแต่หน่วยใหญ่ปานนี้แหม
ห่วย มันนี่ปลูกเป็นบ่ล่ะ
เนาะ
มันแม่นบักเขียบอีหลีบ่ล่ะเมตู้
ก็คืออีหลีเลยพยรุ่น
มันสิมันหน่วยใหญ่หน่วยโพดโพโลแท้
นี่โอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อ
ปาดหน่วยสิบ่เป็นโลบ่เนาะโพดโพโล
เดี๋ยวมาฝากมาตอน
เอาเนี่ยก็ขอบคุณหลายๆ เอาเนี่ยก็ขอบคุณแฟนครับสุหมองสุบ้านนะครับที่ติดตามที่ชมอีสานบ้านน้อยขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะครับ ขอบคุณหลายๆที่แฟนคลับไปพาสามทหารเสือไปฉีดยาไปฉีดวัคซีนครับพี่น้อง เอาอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงสุขผู้สุขคนครับสวัสดีครับ
จ้าอยู่ดีมีแห้งจ้า
ครับผมสวัสดีครับเอาเจริญเจริญสู้ๆครับการงาน
ขอบคุณสำหรับบักหน่อยหนาสีสาวเด้อจ้ะ <laughs> มาเขียบ <laughs> ดีใจ
ดีใจดีใจจริง